ไปยิงไปยิง
เห็นไหมพี่นันนะแกแกเพี้ยนเองนะเว้ย
เอาจริงดิ ที่เขากิน ทำไม อันนี้เหรอ
ไปห้องนู้นไหมคะ
ได้แล้วถ้ามีมีฮุกมาจะฮุกออก ขึ้นฮุกเลยงงอ่ะ เอามีฮุกอีก
อะไรนะ
เห็นแบบนี้พี่ก็สบายใจ เห็นซ้อมกันขนาดนี้พี่ก็สบายใจ
ขึ้นมา เนี่ยเนี่ย มาจะร้องภาษาทำไม
อ้าวก็ฉันเป็นเมน
แล้วเป็นเมนร้องภาษา
ไปตกลงกันก่อนค่ะลูก ต้องไปคุยกันก่อนนะลูก
จริงดิ
เอาใหม่นะ
น่ะ
ผิดแล้ว
ไม่ใช่คีย์นี้ต่ำกว่า
จะดีเหรอมันจะดี
เธออยู่ไหนก็ถูกแล้ว ฉันอยู่ด้วยความศรัทธาว่าเธอมีจริง
เห็นแบบนี้ก็สบายใจนะ แบบนี้พี่ก็สบายใจ
ร้องสิ
ไปดุเขาทำไมล่ะ
พี่นัน เห็นแบบนี้ก็สบายใจ
ร้องได้รอบเดียวจำได้
หลายเทป
ได้มันสดไง ต้องร้องได้
เอาใหม่นะ
อันนี้ก็หลายเทปได้ไหม
มันจะดี
เขาว่า กี่เทปก็ได้
ถึงห้าโมง อีกสามโมง
โอ้ยได้แล้ว
ชั่วโมง ชั่วโมงชั่วโมง
เราอัดแล้วพี่เราเราซิง
แต่เสื้อไปไหนนะ
ทีนี้
มีมีแดงไหม เสื้อแดง เออเสื้อแดง
บอยนั่งดี
สี่ทุ่มห้าสิบนะคืนนี้ไม่เปิด
อืม ไม่อ่านได้ปะ
อัดสิอัดสิ
เขา
เออชอบนะ เร็วดี
ไม่ได้หรอ เวอร์ชันแบบว่าบอสซ่า
แหมแหมแหมจะมา
เวอร์ชันหลักเพลงอะ
ดูมันได้ไง
แต่จะร้องต่อเลยอ่ะ อ๋อนี่น้องบอสซ่า
ครับพี่
เอ้าตกลงเปลี่ยนแนวเลยใช่ไหม
ครับพี่ แม่ไม่ได้อยู่หลังฉาก
ศิลปินพร้อมนะคะ ขอจบแล้วขอจบแล้ว
โอเคพร้อมอ่ะ พร้อมเลย
เดี๋ยวรอนับนะ
เอ้ยเดี๋ยวนะคะเอาสักวันก่อนใช่ไหมคะ
เอาเพลงพูด กันกลับพร้อมนะเดี๋ยวกรี๊ดนะคะ
เปลี่ยนเวอร์ชันไหมครับ
เปลี่ยน
เป็นบอสซ่า
ค่ะ
เอ้า
เอาไม่ได้เหรอไม่ได้ก็ออนเดิม
อ๋อเดิมก็ได้ได้หมดทั้งทุกเวอร์ชัน
ให้มันสนุกดีเห็นพี่
เออให้มัน
เอาเวอร์ชันเดิม
เอ้า
ถ้าเกิดเปลี่ยนมาถ้าเกิดเป็นพวกเขาหยุดเลย
ได้
จะได้อะไรเทป
ค่ะ
ขอเร็วๆนะ
เร็วเปลี่ยน